อรุณสวัสดิ์ยามเช้าๆครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็หกโมงกับอีกหนึ่งนาทีครับ น้าปลาหมึกมาตกปลาที่วันนี้ก็หมายดังครับหมาย ปากท่อคลองเจ้า ก็ไม่คิดว่าจะมาทันนะครับวันนี้ก็หกโมงตรงมาถึงหมาย จะถ่ายบรรยากาศให้ดูครับนี่ ป่าผักตบหนาปึ๊กเลยเดี๋ยวเราจะลงเบ็ดกันตรงนี้นะครับ หน้าไม้สวยมากโอเคครับผม ขออนุญาตลงเบ็ดก่อนครับ ก็ยังงงๆเศร้าๆอยู่นะครับเพราะว่ายังมืดนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังเปลี่ยนถ่ายฤดูแล้วครับจะเข้าหน้าร้อนอย่างเป็นฤดูกาล วันนี้มาทันหมายดังได้ยังไงไม่รู้เลย ก็เป็นเหยื่อรำบ่มถล่มฝูงปลาสูตรของน้าปลาหมึกเช่นเคยครับ อาจจะ มืดอยู่นะครับ โอ้สับเลยนะครับท่านผู้ชม สับนะครับผม โอ้ มีอาการนะครับดึงอยู่ดึงอยู่ ปลาอะไรเนาะ มาแล้วแรกแรกของเราวันนี้ โอ้ใช้พอได้เลยครับท่านผู้ชม โอ้โอ้เจอตัวแรกไซส์เบิ่มเลยครับท่านผู้ชมครับ อือ โอ้โหเป็นยังไงล่ะครับแต้มแรก กระมังตัวนี้ไซส์เบิ่มเลยครับ สุดยอดไหมล่ะครับลงเบ็ดได้ยังไม่เสร็จเลยครับผม อาทิโตมานอยู่เด้นี่มานอยู่เด้มานจะเศร้าเลยครับผม อาใส่นี่ สุดยอด มันมานครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็หกโมงกับอีกห้าสิบนาทีครับลงคันเพิ่งเสร็จครับผม อ่ะตามรุ่นตามเชียร์ครับวันนี้ลงห้าคันก่อนนะครับ เป็นคัน ฟูจิซังครับผมระยะหกฟุตนะครับเวทเหยื่ออยู่ที่ สิบขีดสามสิบ กรัมครับ ส่วนเวทคันนะครับหก ขีดสิบสองครับผม สายเอ็นวันนี้เป็นเดนโซ่จองครับ ขนาดสิบปอนด์นะครับ รอกเป็นอาชิโร่แบทแมนครับเบอร์ สองพัน มาตามลุ้นตามเชียร์ครับลงคันยังไม่เสร็จเราก็หมานกันแล้วครับผมแต้มแรกมาแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีอาการดึงอยู่ด้วยครับ วันนี้ตาเบ็ดใช้เป็นจิรุเบอร์ ศูนย์จุดแปด นะครับแต่เป็นก้านสีทองครับผม ค่อนข้างที่จะแข็งครับ กดนะครับกดนะครับนู่นนู่นนู่นมีอะไรเมื่อกี้นี่เอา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 กดกดโอ้โหเยอะแยะ กดคนโกงเลยคุณ โอ้ปลาอีกแล้ว เอ้ย โอ้ยเข้าจะปลา เข้าจะตอ <laughs> หนีลงไปเมื่อสักครู่นะครับผมท่านผู้ชม เฮ้ยปลายังอยู่ โอ้โห ปลาอะไรวะเนี่ย โอ้ปลานิลมาแล้วครับท่านผู้ชม นี่ ตามหาไอ้นินโบหลุดไปเมื่อเช้าตัวหนึ่งครับ นี่มาแล้วครับผม ฮ่าฮ่า ไปพอได้อยู่นะครับท่านผู้ชมครับ หมานะผม เอาคันข้างๆก็เอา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 สองคันเลยเอา สองคันสามคันเลยฮะ นู่นนู่นเอาคันข้างๆก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหปลาอะไรวะ โอ้ปลานิลอีกแล้วนะเพชร โอ้ได้แล้วได้แล้ว
ไหนพี่ไต่
เฮ้ยวันนี้โดนปลานิลเยอะเลยเฮ้ยสี่ตัวแล้วนี่ โอ้ปลานิลมีแต่ไซส์งามๆเลยครับท่านผู้ชม มันหมานนะผม <laughs> นี่มาตามหาปลานิลนะครับวันนี้เจอทั้งปลานิลทั้งปลากระมังทั้งตะเพียน โอ้ กดแล้วกดแล้วกดแล้วเอาแล้ว อยู่ไหมอยู่อยู่กดแรงๆกดเร็วกดแรงด้วย โอ้ มาแล้วท่านผู้ชม โอ้ปลานิลสวยๆนะ เออโอ้ ปลานิลมาอีกแล้ว เออวันนี้ โอ้ โอ้ครับผมท่านผู้ชม ตัวนี้ใช้สวยกว่าเพื่อนเลยแฮะ แต้มที่ มาอีกแล้วครับผมปลานิลครับ เหยื่อลำบ่มถล่มฝูงปลาของน้าปลาหมึกครับ ปลานิลคลองเจ้าครับผมแต้มที่ห้าสำหรับปลานิลนะครับ โอ้ มันหมานครับผม กระมังครับผมใช้พอได้อยู่ครับ มันหมานครับชมตัวต่อไปนะครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับ ปัญหาก็คือเกิดขึ้นแล้วนี่ มาแล้วครับ ไหลย้อนกลับมาครับผักตบก็ย้อนกลับขึ้นมาหมดเลย ก็น้าเพชรก็มาตอนเก้าโมงกว่า เพื่อกะจะมานั่งสนุกร่วมสนุกด้วยกันซะหน่อยโอ้ยเสียดายจัง ปลาก็กินเรื่อยๆอยู่นะครับกินดีอยู่ เดี๋ยวน้าปลาหมึกจะสรุปแต้มให้ได้ชมกันครับ แล้วก็จะเก็บคันแล้วครับเผื่อจะไปต่อไม้อื่น ปลาก็ถือว่าหมานเลยนะครับหมายนี้แต่อุปสรรคก็คืออย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวต้องรีบแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวผักตบเข้ามา เข้ามาปิดหน้าปั๊บ เบ็ดเราจะเอาขึ้นไม่ได้นะครับนะปลาหมึกตีไว้สี่คัน ไปรูปรีบไปดู ผลงานก่อน เสียดายจัง ครึ่งวันครับผม แต้มครับท่านผู้ชมกับไหม ปากท่อ คลองพระองค์เจ้าชยานุชิต เหยื่อระบบถล่มฝูงปลาครับกับวันวาเลนไทน์วันนี้ โอ้คุณอ่ะ ปลานิลปลากระมังปลาตะเพียนมีแต่ไซส์ที่สวยเลยนะครับท่านผู้ชม เสียดายแต่ลมตีหวนแล้วก็ผักตกเยอะไปหน่อยครับนู่น นี่ นี่ เดี๋ยวนะปลาหมึก จะเอาปลานิลไปนึ่งนะครับ โอ้ สวยงามเลยครับผมเดี๋ยวไปดูในร่มกันครับ นี่เลยครับผมผลงานครึ่งวันนะครับ กับปลานิลไซส์สวยๆกระมังไซส์สวยๆครับผม ปลาตะเพียนก็ไซส์สวยครับหมายนี้ คลอง พระองค์เจ้าชยานุชิตนะครับ แชร์ทุกจุดปักหมุดทุกหมายอย่างแน่นอนครับหมึกเล็กพาหมาน แล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe และกดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คอมเมนต์ ทุกคอมเมนต์คือกำลังใจของเรานะครับแล้วอย่าลืม เก็บขยะรักษาความสะอาดหมายกันด้วยนะครับแล้วก็ พิกัดน้ำปลาหมึกปักไว้ที่ คอมเมนต์แรกของน้ำปลาหมึกเลยนะครับมันหมานกันทุกคนครับผม โชคดีกันทุกท่านสวัสดีและมีความสุขกับวันวาเลนไทน์และมีความรักให้กันทุกๆวันครับผมหมึกเล็กพาหมานสวัสดีครับ